อ้าวสวัสดีนะครับ ต่อกันอีกสักคลิปหนึ่ง ก็มาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับประกาศในเกม linerangers นะครับ เมื่อวันที่ นี่นะฮะเมื่อวันที่ 17 สิงหานะครับ อาจจะล่าช้ากว่าลุงจะได้มาทำคลิปนะครับ ก็ต้องมาทำกันสักนิดนึงนะครับ เพื่ออธิบาย นี่นะครับ เขาแจ้งมาว่าจะมีการปรับนโยบายรายการกาชาลีโอนาร์ดอัปเดตปลายเดือนสิงหานะฮะครั้งนี้จะมีการแนะนำเกี่ยวกับ รายละเอียดครับในการอัปเดตที่เกี่ยวข้องก็จะ อัปเดตหลังซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ 31 สิงหานะครับ 1. ปรับรายการกาชาลีโอนาร์ดเพิ่มซูเปอร์ลีโอนาร์ด9ดาวและลีโอนาร์ดตามชนิดเข้ามาใหม่ในกาชาลีโอนาร์ด นะครับ ก็ ใช้กี่เพชรอันนี้ไม่รู้ 200 หรือ 300 ก็จะมี 9 ดาวเข้ามาให้ด้วย นะครับ ตามชนิดนะ เน้นว่า ซูเปอร์ลีโอนาร์ด9ดาว และลีโอนาร์ดตามชนิดตามชนิด ชนิดก็คือตามสายนั่นแหละนะครับ สายความเร็ว สายพลัง สายไหวพริบ โปรดตรวจสอบรายละเอียด และโอกาสการได้รับอีกครั้งที่กาชาหลังการอัปเดตนะ หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคาและจำนวนการสุ่มพร้อมกับปรับรายการด้วยนะครับ ก่อนปรับ นะฮะก่อนปรับใช้ ruby อยู่ 300 ชิ้นเพื่อสุ่ม 2 ครั้งเห็นไหมฮะ หลังปรับนะครับก็จะถูกลงไป100นะฮะหลังปรับ ก็จะเหลือ ruby 200 ชิ้นนะครับ เพื่อสุ่ม 3 ครั้งเลยนะครับ 200 สุ่มได้ 3 ครั้ง ก็ประหยัดไป100นะฮะ 2เพิ่ม ลีโอนาร์ดตามชนิดนะครับเพิ่มลีโอนาร์ดตามชนิด ซึ่งเป็นการเพิ่มชนิดให้กับซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะฮะ อุลตร้าลีโอนาร์ดและไฮเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับลีโอนาร์ดตามชนิด มีผลลัพธ์เหมือนลีโอนาร์ดข้างต้น แต่จะแบ่งเป็น 3 ชนิดได้แก่ สายพลังสายว่องไว สายไหวพริบนะครับมีข้อจำกัดที่สามารถใช้เป็นวัสดุ สำหรับชนิดเดียวกันเท่านั้นก็หมายความว่า อัปเกรดได้เฉพาะ Ranger สายนั้นเท่านั้น นะครับ อันนี้นะฮะ ตามชนิดนะครับลีโอนาร์ดตามชนิด ทั้งนี้สามารถใช้ ruby เพื่อเปลี่ยนชนิดของลีโอนาร์ดได้ สมมุติว่า เราสุ่มได้ชนิดนี้มา เราเอา ruby ขอเปลี่ยน นะครับ นะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใช้กี่ ruby เดี๋ยวรอดูหลังอัปเดตฐานทัพก็แล้วกันนี่นะฮะ อันนี้คือตามชนิดนะครับ นะฮะซูเปอร์ลีโอนาร์ด8ดาว สายพลังอันนี้ตัวอย่าง เห็นไหมครับ8ดาวเขาจะวงเล็บมาเลยสายพลัง แล้วก็ใช้ ruby เปลี่ยนชนิดได้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน นะครับ ข้อที่ 3 เปลี่ยนโอกาสการได้รับ point กาชา ลดโอกาสการได้รับซูเปอร์ลีโอนาร์ดและลีโอนาร์ด7ดาว และเพิ่มโอกาสได้รับซูเปอร์ลีโอนาร์ด และอุลตร้าลีโอนาร์ด8ดาวแทนนะฮะ ก็ นะครับเพิ่ม และลดนะครับลดซูเปอร์ลีโอนาร์ด และอุลตร้าลีโอนาร์ด7ดาว เพิ่มโอกาสการได้รับซูเปอร์ลีโอนาร์ดและอุลตร้าลีโอนาร์ด8ดาวแทน ก็คือดี นะฮะเพิ่มเข้ามาให้นะจาก7ดาวเป็น8ดาวเยอะขึ้น ก็ทาง นี้นะครับทางเกมก็จะมีกำหนดอัปเดตนะฮะเนื้อหาในช่วงปลายเดือนสิงหานี้กำหนดการรายละเอียดของการอัปเดตจะมีการเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า แล้วมาสนุกกันกับเกม linerangers กันเยอะๆทุกคน นะครับ ตามนี้นะฮะในช่วงนี้ ถามว่า ลำบากยากเย็นขนาดไหน มันก็คงไม่ลำบากยากเย็นอะไรมากนะครับ สายฟรีจะอยู่ยากไหม มันก็ไม่ยากหรอกครับ นะครับ เล่นเราไม่ได้ใจร้อนโหดนะ เราเล่นเรื่อยๆนะครับ เราเล่นเรื่อยๆ ไม่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ ยังไงสายฟรีก็อยู่ได้ เพราะสายฟรีไม่ได้เสียตังค์ นะครับ คุณอย่าคิดว่าสายฟรีจะต้องอยู่ยากนะครับ ในความรู้สึกลุงเลยนะ สายฟรีจะอยู่ยังไงก็ได้ เพราะเป็นสายฟรีเขาจะปรับเปลี่ยนไปยังไง สายฟรีไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ นะฮะ สายฟรีปรับตัวได้อยู่ได้ทุกแบบรูปแบบอยู่แล้ว นะครับ ไอ้พวกที่เติมนั่นแหละ มันชอบคิดว่าสายฟรีอยู่ยาก ที่ไหนได้สายฟรีเขาอยู่ได้สบายเขาไม่ได้เติมนะฮะ ต้องเข้าใจสายฟรีก่อนด้วย เขาไม่ได้เติมครับ อย่าไปหาว่าเขาอยู่ยาก เขาอยู่ได้สบายๆเขาพอใจในสิ่งที่เขามีอยู่นะฮะเขาได้กี่เพชรเขาก็เอาแค่นั้น นะครับ ไม่ต้อง ลุกลี้ลุกลนโหดนะครับอยากโหดด้วยการเติม อันนั้นก็แล้วแต่นะฮะ เติมไปเท่าไหร่มันก็ไม่สิ้นสุดหรอกครับ ก็เอาไว้ให้คิดแค่นี้สำหรับพวกอยากเติม นะครับ เติมไปเท่าไหร่ นะฮะ บอกได้เลยไม่เกินอีก ปีสองปี มันก็ nerf เหมือนกันหมดนะครับ nerf เหมือนกันทั้งนั้นนะฮะ สิ่งที่อยู่ได้ก็คือ ตังในกระเป๋าเราไม่หายไปฟรีๆกับการเล่นเกมเท่านั้นเอง อย่าไปตกใจ อย่าไปตื่นเต้น อย่าไปโหดเร็ว นะครับ อย่าไปโหดเร็ว ใช้ความขยันในการเล่นเล่นไปเรื่อยๆ เขาให้มาเท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วแต่ดวง ดวงดีก็ได้ไปดวงไม่ดีก็ไม่ได้ก็รอ สะสมเพชรไปเรื่อยๆละกัน นะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆสำหรับสายฟรีนะครับ สายเติมไม่รู้ไม่อยากคุยกับสายเติม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ช่องนี้สายฟรีครับ บ๊ายบาย